อ่านะครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับใส่โครงใส่อะไรเรียบร้อยแล้วเป็นไม้นะฮะจะขัดสักหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ กระดาษทรายก็เย็นๆหน่อย <laughs> โอเคนะครับ อันนี้ก็ จะขัดให้มันหน้ามันเรียบๆสักนิดนึงนะฮะที่จริงก็ขัดไปแล้วบ้างแล้วนะครับ ก่อนที่จะมาใส่โครง นะครับ ไม่ได้ซื้อกระดาษทรายใหม่ครับ ก็ขัด แบบนี้เลย เอาที่มีก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ขัดเยอะ อ่ะทีนี้หลังจากขัดเสร็จนะครับ ก็จะมาย้อมไม้กันสักหน่อยครับผม ให้ไม้มันดูสวยๆนะ นะครับผม อันนี้เป็นสีย้อมไม้นี่ฮะเบอร์นะ นะครับ ซื้อมาเท่าไหร่จำไม่ได้นะครับ ก็ ตัวนี้เป็น อ่าฮะ ไม้อะไรเนี่ย สีมัน วางอยู่นานก็คนๆให้มันเข้ากันนะครับ คนให้เนื้อสีมันเข้ากันแล้วก็ สอบดูสักหน่อย นะน่าจะพอใช้ได้นะครับ นะก็แปรงลูบๆนะ เอาให้ทั่วไม้เลยนะครับ ดูแล้วแปรงไม่ค่อย work ครับ ทีนี้ก็ทำผ้าชุบอะไรกันครับ อ่าเรียบร้อยนะฮะย้อมไม้ก็ นี่ครับเนื้อไม้ที่ย้อมไปแล้ว ก็สีดูสวยขึ้นเลย นะครับอ่า ทีนี้เราก็จะมาทำการ ลงแลกเกอร์ครับ อ่า เวลาโดนน้ำโดนอะไรไม้เราจะได้ไม่บวมนะครับ ทาไปเลยนะครับ ลงแลกเกอร์ก็จะช่วยให้ รักษาเนื้อไม้เรานะครับ ให้มันดูสวยงามด้วยนะฮะดูเงาดูสวยด้วย ไปแล้วหนึ่งรอบนะครับเอามาขัดลูบๆหน่อย นะครับเอาพวกฝุ่นพวกอะไรออกด้วยนะครับ หลังจากขัดเสร็จก็ผ้าเช็ดหน่อยนะครับ ทำการลงแลกเกอร์อีกรอบนะครับ นี่ก็ทาให้ทั่วไปเลยนะครับ นี่แปรงแข็งแล้ว <laughs> ไม่ได้แช่ทินเนอร์ไว้นะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ทำการทา แลกเกอร์ไม้อะไรเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เป็นสกรูยึดนะครับ เป็นฟุกตะกั่วนะฮะที่ใช้ยึดตรงนี้นะครับ ทำการวัด ก่อน ยิงผมเจาะรูเลยนะครับเจาะรูตรงที่ขามันละมันจะมีรูอยู่ นะครับขาละสองรู ทีนี้ก็จะ วัดตรงเจาะผนังนะครับ วัดเสร็จเรียบร้อยเจาะเลยนะครับเอา ขวดน้ำมาตัด ปลายเฉียงๆนะครับเพื่อที่จะเก็บ เศษปูนที่สว่านเจาะนะครับ มันจะได้ไม่ เลอะบ้านเยอะนะครับลองเอาไปใช้ดูวิธีนี้ครับ นี่ก็เรียบร้อยก็ฟุก ใส่เข้าไปเลยนะฮะ ผมเลือกใช้ฟุกตะกั่วนะครับดูมันจะแข็งแรงแน่นหนาดีนะครับเรียบร้อยสมบูรณ์ครับนี่ครับ ก็เพิ่มหน้า ของบาร์ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ นั่งกินข้าวทานข้าวนั่งเล่นได้นะครับ